มีเงิน 10,000 บาทจะเริ่มต้นลงทุนอะไรดี คลิปนี้ RetireyoungRetireRich เราจะมาเฉลยคำตอบกันค่ะ
RetireyoungRetireRich เกษียณเร็ว เกษียณรวยก่อน 30
สำหรับส่วนตัวนะคะ ถ้ามีเงิน 10,000 บาทเนาะจริงๆแล้วการลงทุนอื่นๆนะคะ มันก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้แหละ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือกองทุนอะไรก็ตามนะ แต่ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะ หยุดอย่าเพิ่งลงทุนเงิน 10,000 บาทตรงนั้นนะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ ให้ลงทุนกับตัวเราเองค่ะ เพราะถ้าเรามีเงินเพียงแค่ 10,000 บาทสำหรับส่วนตัวนะ เอาไปลงทุนกับการซื้อหนังสือดีๆมาอ่าน การไปสัมมนาดีๆสักอย่างหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้มากกว่าที่คุณคิดซะอีกนะคะ เพราะเอาให้คุณไปลงทุนได้ดีที่สุดเลยอะ10,000 มันต่อยอดเอาให้แบบฟลุกๆเลยนะได้ 100% คุณก็ได้อาจจะได้แค่อีก 10,000 บาท แต่ถ้าคุณเจอหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งอ่านประโยคที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะคะ เงิน 10,000 บาทนั้นอาจจะเปลี่ยนมูลค่าได้เป็นหลักล้านเลยก็ได้สำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นนักลงทุนที่ดีและสามารถต่อยอดได้นะคะ ก็จะแนะนำค่ะไปอบรมสัมมนานะคะ หาที่อบรมสัมมนาดีๆสักที่หนึ่งก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เดี๋ยววันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะ แพรลินจะมีจัดสัมมนาการลงทุนแบบเสือนอนกินด้วยธุรกรรมจำนองขายฝากนะคะ ใครที่สนใจสามารถมาอบรมได้ ถึงแม้คุณไม่มีเงินทุนนะคะ คุณก็สามารถเป็นนายหน้าที่จะส่งเคสให้เราได้ ก็ประสบความสำเร็จสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะวันละคลิปเพื่อชีวิตอิสระ